สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาอยู่กับ Infinity Channel กันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมผมก็ได้อ่าน มังงะ Berserk ตอนที่1ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผู้ชมก็ ถือว่ากลางๆนะครับผู้ชมมันก็เหมือนกับ คือมันก็ มีหลายอย่างในเรื่องนี้ที่ทำผมมันก็มีส่วนที่ทำผมช็อกบ้างไอ้เหี้ย โอ้ my god ไม่นึกคือมันก็มี มัน <coughs> ก็มีบางส่วนนะครับผู้ชมที่ไม่นึกว่ามันจะไปไกลถึงขนาดนั้นแล้วก็มีบางส่วนนะครับผู้ชมที่ ค่อนข้างที่จะงงงวยเป็นสัดส่วนใหญ่นะครับผู้ชมมันอย่างกับว่าเล่มหนึ่งเนี่ยมันอย่างกับว่าผมมีมันอย่างกับว่ามันเป็นภาคต่อหรือว่าอะไรสักอย่าง นี่มันยังแค่เล่มหนึ่งอยู่เลยนะครับผู้ชมมันเหมือนกับว่ามันมีอะไรมันเหมือนกับว่ามันมีภาคก่อนหน้าอะไรมาก่อนแล้วครับผู้ชมมีแต่หลายเรื่องเลยนะครับผู้ชมที่กับผมไม่รู้เรื่อง อะไรเลยนะครับผู้ชมตอนนี้แต่ก็ ถือว่ากลางๆถือว่าเป็นเนื้อเรื่องที่มันถือว่าแบบความมันก็ยังมิดๆกลางๆอยู่นะครับผู้ชมมันก็ไม่ได้หวือหวาอะไรขนาดนั้นแต่ คุณก็ผมไปรู้จัก Berserk ได้ยังไงนะครับผู้ชมจริงๆผมก็รู้จักในอินเทอร์เน็ตมาก่อนแล้วแต่ว่าคุณผมก็ต้องขอบคุณคุณปากาโฮ XDTH มากเลยนะครับผู้ชมที่เขาเป็นคนที่ ซื้อมังงะนี้มานะครับผู้ชมแล้วก็ให้ผมยืมแล้วก็ให้เขาอ่านนะครับผู้ชมก็ผมก็ขอยืม น้องผมก็ขอยืมน้องของผมมานะครับผู้ชมแล้วก็มาอ่านดูก็ น้องผมบอกว่าน้องผมปากาโฮ XDTH บอกกับผมนะครับผู้ชมว่าเล่ม2มันจะเริ่มไปหนุกตอนเล่ม2แล้วก็ นั่นแหละเว้ยก็ผมก็จะลองอ่านต่อไปก็แล้วกันนะครับผู้ชมผมไม่ตัดสินใจที่แค่เล่มหนึ่งหรอกเว้ยผมจะอ่านทั้งซีรีส์แล้วก็ตัดสินใจเลยก็แล้วกันนะครับผู้ชมมาดูกันซิว่าเนื้อเรื่องมันจะไปทางไหนแต่ ผมก็ได้ยินนะครับผู้ชมว่ามันเป็นหนึ่งในมังงะที่สุดยอดที่สุดมังงะที่ เจ๋งที่สุดที่มีในโลกนี้เลยนะครับผู้ชมผมก็เลยสนใจนะครับผู้ชมและมันก็มีความ dark ดีด้วยนะครับผู้ชมมีความ dark ดีมีความสมจริงดีนะครับผู้ชมแสดงถึงความดิ้นรนของมนุษย์เว้ย นั่นแหละเว้ยเหมือนกับผมในตอนนี้เลยนะครับผู้ชม ผมเองก็ดิ้นรนในชีวิตมาเยอะนะครับผู้ชมไอ้กัสนี่ก็คงจะผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะจนกลายเป็นเล่มหนึ่งอะไรแบบนี้นี่แหละเว้ยก็อยากจะรู้นะครับผู้ชมว่าอดีตของกัสเป็นยังไงและเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงต่อนะครับผู้ชมน่าสนใจมากเลยนะครับผู้ชมตอนนี้ น่าสนใจน่าสนใจน่าสนใจ